บ้าน แปดสิบ ล้าน ไม่รวยจริงก็ซื้อไม่ได้ เปิดเรือนหอพอล ภัทรพลเลิกเป็นพระเอก ทำงานอะไรเดือนละ สี่ วันรวยกว่าเศรษฐี หากย้อนกลับไปบ้านเรือนหอสุดหรูหลังนี้ ซึ่งเจ้าตัวซุ่มดูมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว ถูกใจและอยากได้มาก แต่ยอมรับว่าตอนนั้นไม่มีปัญญาซื้อจริงๆ แต่ยังคงขับรถวนเวียนมาดูอยู่ตลอด ซึ่งสมัยนั้นที่ดินตารางวาละ สองถึงสาม หมื่นบาท หรือราคาบ้านประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาท กระทั่งปัจจุบันมีราคาตารางวาละ หนึ่งแสน บาท บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ประมาณ สอง ไร่ และทำให้ตอนนี้มูลค่าตลาดในบ้านหลังดังกล่าวพุ่งสูงถึง แปดสิบ ล้านบาทไปแล้ว จนได้มาครอบครอง บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านหรู มีเนื้อที่เกือบ สอง ไร่ ตัวบ้านอยู่ติดริมทะเลสาบ น้ำสวยลมดีวิวได้ต้นไม้เยอะ ซึ่งเขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน จึงสามารถถือเป็นเรือนหอของทั้งคู่ได้ ลักษณะบ้านปลูกบนที่ดินเฉียง สี่สิบห้า องศา ราวกับอยู่บนภูเขา โครงสร้างจึงต้องแข็งแรงและทนทานมากเป็นพิเศษอีกทั้งยังมีอาณาเขตของสวนสีเขียวร่มรื่นรอบบ้าน เพราะเขาชื่นชอบต้นไม้และธรรมชาติมาก นอกจากนี้ยังมีลานทำกิจกรรมหน้าบ้านสุดกว้างขวาง และสระว่ายน้ำสุดชิลวิวอลังการด้วย ภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบหรูดูแพง เน้นโทนสีขาวสลับสีดำ ผนังลายหินอ่อนสวย มีห้องรับแขกและห้องกินข้าวอยู่บนชั้นสองของบ้าน พร้อมกระจกล้อมหน้าบ้าน ทำให้สามารถมองเห็นวิวธรรมชาติได้อย่างชัดเจนถัดไปชั้นล่างจะเป็นห้องนั่งเล่นส่วนตัวขนาดเล็กๆ ตกแต่งสีขาวดำ เพิ่มเติมคือออกแบบให้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับห้องนอนจะเน้นขนาดใหญ่โตหรูหรา บิวอินเฟอร์นิเจอร์ต่างๆติดผนัง พร้อมทั้งเน้นกระจกเพื่อความกว้างขวางและสว่างไสว ส่วนห้องน้ำโล่งๆน่ารักน่ารัก โดยมีทีเด็ดอยู่ที่วิวนอกห้องที่สวยงาม อลังการเช่นเดียวกับวิวที่สระว่ายน้ำนั่นเองทั้งนี้หนุ่มพอลเผยว่าทำงานนอกวงการและการลงทุนควบคู่งานแสดงมาตั้งแต่อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ทั้งลงทุนซื้อหุ้นปันผล ซื้อคอนโด ปล่อยเช่าก็เคยทำมาเยอะ ทุกวันนี้เงินที่มีอยู่ตอนนี้ก็แทบไม่ได้ใช้อะไร ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ตอนแก่และการลงทุนเพิ่มเติม